สวัสดีครับผมวันนี้สุ่ม skin Thunderbringer นะเอาเลยเพื่อการไม่เสียเวลา ครั้งที่หนึ่ง เกลือ ครั้งที่สองเฮ้ยตีมี่มาว่ะ โอ้ ต่อ ครั้งที่สาม เกลืออีก ครั้งที่สี่ก็เกลือ ครั้งที่ห้าเกลือ ครั้งที่หกเกลือ ครั้งที่เจ็ดก็เกลือ ครั้งที่แปดโอ้ยเงินหมด เปิดได้ทีละครั้งแล้วอะ ไปทีละครั้ง ทำใจทำใจโอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อิจฉาคิดไงครั้งเดียวได้ หมดแล้วครับไปเติมก่อนครับมาแล้ว เอาละ เกลือ เกลือ ใส่ฟ้าได้160แล้ว176แล้วจะถึงไหม ได้นาคอสก่อนโอเคก็ สวยงามเอาไปแลกกินได้ แต่ผมว่ามันประมาณ โอ้ เอาละมาดูตู้จดหมายกัน เช็คไหนวะนาคอส รับก่อน นาคอสหายแต่สติกเกอร์ มิจิเต็มเลย ตีมี่หนึ่งตัว เหมือนจะคุ้มแต่สำหรับผมผมอยากได้แค่ skin ไงไม่ได้อยากได้อื่น 3,500 กว่าคูปอง เกือบหรือประมาณนั้น แล้วก็ผมเช็คในจุดหมายแล้วมันไม่มี ผมก็คงต้อง มาเช็คดูว่ามันได้จริงไหมเอาก็ได้นี่หว่า ก็ได้แล้ว โอเค ตกใจวูบไปเลย มีไหมเอ่ยไหนว่า skin ป้าบเรียบร้อยครับอย่างเท่อลังการงานสร้าง ยอด เรียบร้อยครับกับคลิป สุ่ม skin Nakroth โอ้ย ใครจะสุ่มก็เอาไปคิดนะครับว่า 1% ก็คือสุ่ม100 ครั้งมีโอกาสออก1 ครั้งแน่ๆความจริงแล้วต้องเป็นอย่างนั้นแต่ล่อไป110 ครั้งโดยประมาณนะฮะ ใส่กรอบรูปเปลี่ยนใหม่จบ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใส่ไปว่า skin นี่ นาคอส ที่รอมานาน